ว้าปลาดุกใหญ่ครับใหญ่แห้งอีหลี
ใส่สวยครับ
เอาครับเก็บแต้มว่าเข็งครับผม
เอาครับ เอาเสือแป๊ดที่เอาปลาครับบ่แม่นปลาเค็งดอกอันนี้
เอาดึงเอาคันเบ็ดเลยเดี๋ยว
กำลังจะยกนะ จิ้งก่อนครับ
กับเสือแปดครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พาเสือแปดมา หาอยากหากินครับ กับเบ็ดคันไม้ไผ่
ตกยากย้อนโควิดนี่แหละครับ
นี่เหยื่อเที่ยวใส่ก็สิเป็นเหยื่อ
ขี้กระเดียน
ขี้กระเดือนเอ้าไปเลยเฮาลุย
ลุยครับ การปักก็ต้องให้มันคักๆจักหน่อย แล้วก็ดีดน้ำจักหน่อยด้วยครับเด้อ
โอ้มีคนการดีดน้ำบ่
ครับ
<laughs> มีการดีดน้ำรอบป่าบ่ ไปเบื้องหลังต่อไปครับเสือแปดที่ใส่ไปเรื่อยๆครับเฮาใส่เบ็ดมือนี่ประมาณ 40-50 หลังนี่แหละครับเฮาใส่รอบค่ำๆ เพราะว่าคันใส่ตะเว้นไหลปลาเข็งน้อย
ปลาเค็งกินหลายครับ
ปลาเข็งน้อยสิกินครับ ครับไม้ก็สิเป็นไม้คล้องครับ คล้องที่เฮาตกปลา ซิดปลาคอตลอดนะครับ มารอเหยื่อปลอมตลอด เพราะว่าปลา มาลองเบิ่งครับ ปลาคอมันมีปลาดุกปลาคอก็ต้องมีครับ
ย่างไปเรื่อยๆบาทนี่
เบ็ดใกล้เบิดไป
เบ็ดเรือประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ด่างเนี่ยครับ
โอ้เบ็ดจาก40กว่าลังครับเหลือ 6-7 ลังครับ เดี๋ยวเฮา
เอาไปเรื่อยๆครับอันนี้ ครับเสียบสุดแล้ว เหลือแต่ปลายมันครับบาทนี้
โอ้คือเสียบเบิดโตเลย
ครับ
เป็นข้ามให้มันเลย
ครับแล้วก็เสียบให้แบบนี้แบบนี้ด้วยครับเด้อ
โอ้มีโอกาสดีดน้ำพร้อมบ่ ดีดน้ำเพื่อหยังไง
เพื่อปลามาบุหามันมีหมูมัน
เอา
ครับ
แบบใดอีกบ่เนี่ย
บางคนเอายากมันสิอยู่ด้วยปลา
<laughs> แม่นบ่
ครับ
ของคนเอายากอยู่มาป่า
ครับแม่น
สูตรได้เยอะกว่านี่
ของกันไว้
สิได้ใส่บ่มื้อนี่คิดว่า
ได้ใส่คือเก่า
<laughs> เป็นตายุง
อันนี้ครับมันออกแล้วดิ
บ่ เป็นตายุงเป็นตายากเลย
มันออกซองด่างแล้ว เอาใส่เหงื่อต่อ
เอา รอรุ่นเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่าเสือแปดสิพาหมานบ่มื้อนี้ หลังจากที่ตามตัวมาเป็นหลายอาทิตย์ครับบ่เห็นตัวแล้วจักเพิ่นไปไสครับ ก็มื้อนี้
พี่ไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ
โอ้มีงานบ่มีงานประจำบ่
ตัดไม้พ่อหมู่หันเลย
โอ้
เสือแปดไปประจำครับ
เอ
งานแบบนี้
งานตัดไม้นี่บ่
ครับ
มื้อนี้ก็ได้มา
ว่างครับมื้อนี้
โอ้มื้อนี้
เขาพวกคุยให้
โอ้หลังสุดท้ายครับ
ครับด่างสุดท้ายนะครับเด้อใส่ขี้กระเดือนนี่ก่อน
เฮาใส่หลังใส่แล้วก็สิย่างยามกลับคืนเนาะ
ครับ
ว่าสิได้บ่ แล้วเฮาก็ไปพักอยู่เทิงเรือนจักหน่อยแล้วก็ลงมายามอีกจักรอบสองรอบเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาบ่ ครับหลังจากที่เฮา ยามกลับคืนมาครับจากที่ใส่เบ็ดแล้วเนาะ ยามลบคืนมาเฮาก็ได้ พอสองตัวกับปลาเข็งตัวนึงครับ เสือแป้ดกำลังไปซื้อแนวกินครับแล้วเพิ่นไปซื้อหยัง ถ้าเพิ่น มาซะก่อนครับจังสิพยายามรอบแรกครับ เสือแป้ดมาแล้วครับจัก เพิ่นไปซื้อหยัง ว่าแต่มาฮอด เสือไปซื้อหยัง มาแต่ไสเนี่ย
ซื้อเหล้าครับ
โอ้ โห
มาแต่ซื้อเหล้านะครับเด้อเสือแป้ดกันเลย
ไปไสมาไสกับบ่วิดเนาะมีเหล้าแล้วเนาะ
นะครับกำลังจะยกนะครับผม กำลังจะยกนะ จึงก่อนครับ
แล้วครับ เฮามายามรอบแรกครับ
ใส่บ่สวยปานเด้อ
ก็ได้อยู่ซ้ำนี่นะ ก็ปลาโอ้ปลาคอกับปลาคอซ้ำนี้ปลาคอกินเบ็ดเนาะเนี่ยขี้กระเดือนเนาะเอาซ้ำได้อีก อู้หลังนั้นติดแล้วครับหลังนั้นติดแล้วเห็นแล้วครับ
ที่มานอยู่บ่ โอ้แจ๋วครับ
ติดบ่
ติดครับ อ้าวติดก็ได้ปลาเค็งง่ายละครับ พอจับ
<laughs> ปลาเข็ง ห่านของยังมาเนี่ย ดึงยากกว่านะบ่โอ้
ครับพอจับ
โอ้ใหญ่เติบเลยปลาเข็งตัวนี้ครับ มาตรฐานครับ ครับเสือแป้ดครับ มื้อนี้ อากาศของเสือแป้ดส่งบ่เต็มร้อยปานใดครับประมาณ70
ครับ70 50 50
ฮันดี
ได้อยู่ดอก
อันดีเอา เฮ็ดปลาหลุดมืออีกโอ้โห
ครับปลาหลุดมือครับ ตอน
<laughs> มันเมาแล้วบ่เมาหรือยังนี่
ยังครับยังบ่เมา
ปลาคอได้สวยครับโอ้ กับเสือแป้ดด้วยครับ กำลังปลดปลา หมานให้เขาครับ โอ้โห แน่นอนเด้อ
ตัวนี้ปลาดุกครับตัวนี้
ไปยังงั้น โอ้ปลาดุกเลยบ่
ครับ อ้าวปลาดุกตัวนี้ครับ
ครับปลดโอ้ปลาดุกเรื่องๆนะครับปลาดุกหน้าครับ ครับโอ้หมานครับกับเสือแป้ดครับ ในการเสือแป้ด ปลาดุกนาได้นี่เนาะ
ครับดุกน้าแหละครับเขาเอิ้นอันนี้
ดุกนา กับเสือแป้ด
เอาครับ เอาใส่ถุงแยง
โอ้
ได้จากเมื่อเหมือนกันอยู่เฮือนก็ได้ ยามเบิดแล้ว
เออ ได้ปะได้ปะ เฮ้ยโอเค
ครับใส่สวย
ได้แล้วครับปลาดุกครับวาดปลาดุกไงครับวะ ครับปลาดุกใส่สวยๆครับ โอ้หลังนี้เขาใส่ดิหลังนี้
สวยครับปลาดุก
ปลาดุกนาครับ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้วะ เดี๋ยวโชว์ผลงานให้พี่น้องมือเด้อ ลองดู คุณน่ะครับปลาดุกใหญ่ครับใหญ่แห้งอีหลี
ใส่สวยครับ
เอาครับเก็บแต้มครับ
เอาขาวถุงแยงนะแบบนี้
โอ้เสือแป้ดขึ้นมาเนาะมือนี้วะ เมื่อกี้เราสิมานปานนี้นี่ ครับปลาดุกใส่สวยครับ
ครับได้กับปูใหญ่ กับปูของประเทศไทยโตผู้
<laughs> คือหัวใจวันเป็นตัวผู้
บ่ตัวแม่มันจะเป็นแปรๆ
โอ้ปลาคอครับ ใส่กำลังดื้อๆเนาะปลาคอดื้อๆเลยเด็ครับนี่
ครับคันหนึ่ง มันคือกินเลือกแทะบานนี้อาจารย์
ฮะ มันกินเลือกบ่ครับมันกินเลือกแบบนี้เขาต้องตัดเบ็ดครับโอเค
ตัดแล้วครับ
เอาเก็บแต้มครับโอ้
เอาเก็บแต้มครับ
กับเสือแป้ดโอ้มาเสือแป้ดหากินเป็นเลย แปดเนาะ มาธรรมดา โอ้ปลาคอไงปลาคอไงเสือ นี่ครับเป็นปลาคอใหญ่แน่นอนเลย โอ้ ได้แล้วครับ
เอาครับ
เอาเสือ ใหญ่ดิล่ะใส่ใหญ่ดิล่ะตัวนี้
พอดีครับ
ว้าถูก
แต่หังเลิก
กินเลือกอีกเลย
ตัวเลิก แล้วก็สามันเลิกครับ
ปลากินเลือก เก็บแต้มครับ
อ้าวเก็บแต้มครับ
พูดได้หลายดิรอบนี้เนาะ รอบแรกแค่นี่ขนาดรอบแรกซ้ำนี่รอบสองอีซ้ำไหนเนาะ
จากผมกับบลู
ผมก็บ่รู้คือกันสิ โอเค
เอา
โอ้สุดยอดครับ ปลาเข็งครับผม
เสือแป้ดที่เอาปลาครับบ่แม่นปลาเค็งดอกอันนี้
ดึงเอาค้อนเบ็ดเลยเสือ มันบ่ได้หลุดดอกอันนี้
โอ้ปลาเข็งครับได้ปลาเข็งอีกตัวนึงครับนี่
ที่เนาะ เข็ง โอ้ปลาเข็งใหญ่เติบเลยเนาะ
ครับพอดีครับ
แค่กินเลือกบ่
จามแซ่บแซ่บ
โอ้ปลาเข็งโอ้ปลาเขาก็ได้หลายตัวเลยนะครับบ่ธรรมดาเด้ คุณน่ะ เกือบเครื่องทุ่งแห้งเนาะ ก็คือมันเด้อวะมากับเสือแป้ดไหม เสือแป้ดกินเนี่ย
เอาครับตัวนี้บริตัดสายตัวนี้
เสือแป้ดกินยังมากคือมันเด้อวะ
กินเหล้า
ฮะ
กินเหล้า
<laughs> นี่ครับตัวอันตรายเลยครับ ไป อันดีอู้
ครับ ปลาเข็ง
เอาสุดยอดเลยคือใหญ่เลยตัวนี้ ปลาใหญ่เลยปลาเข็งใหญ่เลยตัวนี้
ครับปลาเข็งใหญ่ เอาใส่ถุงแยงก่อนเด้อครับเด้อ
ปลาเข็งน่าจะเป็นปลาดุก โอ้โห โอ้โห นี่
เอาครับ
โอ้ปลาดุกโอ้ออดๆเลย
เอาครับนี่ได้ปลาดุกอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้บ่ได้ตัดดอกครับตัวนี้มันกินบ่ยาว
เออมันกินบ่เลิกบ่แม่นมันกินบ่ยาวมา
ครับ <laughs>
แบบใดก่อนเลย
พูดออกได้ครับนี่
<laughs> เออครับ
ใส่คักๆเด้อครับเด้อ
โอ้ สุดยอดครับปลาดุก
พอดีความวัยรุ่น
เออ ปลาดุกใส่สวยเนาะ คือหมานแต่ว่าเสือบ่
ครับ บาทนี้โซ่ปลาเค็งเด้อครับบาทนี้เด้อ
<laughs> สู้ปลาเข็งปลาเข็งก็ต้องสู้บ่อู้ใหญ่เด้ปลาเข็งใหญ่
โอ้ปลาเค็ง
โอ้ โอ้ย
<laughs> คนยาสวลาดเลย
<laughs>
ครับปลาเค็งใหญ่เด้อครับเด้อนี่มันกินบ่เลิกปานใดครับอันนี้
ครับ คนก็เกือบพลาดเนาะ บ่อนปลาดึงอันคนลงน้ำในคนเมาแม่นบ่
คนเมาอยู่ครับเมาบ่แห้ง
เออ โอเคครับเก็บแต้มครับกับปลาเข็งโซ่ดูโซ่ดูปลาเข็งหน่อย
เอาครับ
โอ้โอ้
ใส่สวยพอดีค่ะครับ
ครับเฮาก็มาฮอดแล้วครับหลังจากที่เฮายามรอบแรกเนาะ มาเบิ่งว่า สิได้จักโตเดี๋ยวเสือแปลงร่างเทลงครับ โอ้ เบิดแล้วบ่เอา
ครับมืดแล้วครับบัน
ได้ปลาดุก ได้ปลาดุก3ตัวครับปลาคออีก4ตัวปลาเข็งอีกโอ้ยปลาเข็งนี่ตัวใหญ่เนาะแล้วก็ปูครับ รอบแรกครับมันๆครับ เดี๋ยวเราก็ไปยามเบิ่งอีกรอบสองเราพักจักหน่อยก่อนเนาะเสือเนาะ
ครับ
พักจักหน่อยก่อน
ผักจักหน่อยครับ
จังไปเนาะ
ครับผม
ปลาที่เราได้มานี่ก็เราก็มา ย่างครับ เพย่างแซ่บๆครับหอมๆครับ น่าจะโดนมาเบิ่งด้วย คันเบ็ดจนเปียกเลย ต้องค่อยๆเอาขึ้นเด้
กระโดดแห้งมานั่นแหละ
ก็ต้องก็จับนี่เฮาสิไปโชว์ตัวเดียว กับนี่
โดนเต็มๆแล้ววันนี้ อู้ปอ อย่ามันหลุดดิอาจารย์เอ้ย
ปลาดุกไงปลาดุกไง
เอาครับปลาดุกใหญ่เด้อครับในบัดนี้ โอ้ สุดยอด เอาครับ ผมเอาปลาขึ้นเด้อครับตอนนี้ เฮ้ย แจ๋ว
ปลาดุกใหญ่ครับ
เอาครับ อาจารย์อ๊อฟเอามาปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่ครับ ใส่สวยๆ ครับ สุดยอดครับ ปลาตัวใหญ่ดีตัวนี้ พู้นนะครับ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ ใหญ่แฮงเนาะ โอเค
ใส่นี่เลย
ครับ ปลาดุกใหญ่ครับผม สุดยอดครับ ปลาเข็งอีหลีบ่นะ
เข็งว่าเข็งใหญ่ครับบาดนี้
โอ้ ปลาเข็งคือตัวใหญ่แท้
เอาครับ ปลาเข็งใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้
เออ เอา ครับ ก็หลังจากที่เฮา ยามมารอบสองแล้วครับ เฮาว่าสิไปยามรอบสามเนาะ ครับ เสือแป้ดรู้สึกว่า ไปบ่เป็นแล้วครับ เกมโอเวอร์ครับ ก็จากลาไปด้วยคลิปสั้นๆ ครับ ฝากกดติดตามช่องม่วนซื่นไทบ้านวิถีอีสานนำนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้เฮาก็เกมโอเวอร์ครับ เสือแป้ดหลับแล้วครับ เสือ ปลุกบ่ตื่นแล้วครับ เสือแป้ด ปลุกบ่ตื่นแล้วครับ โอเคครับ จากลาไปด้วยคลิปสั้นๆ ครับ สวัสดีครับ